สวัสดีค่ะ มาเจอกับเกลรอบแบบดึกมากๆเลยนะคะ ก็พอดี อยากจะลองสุ่มเพชรดู ยังสุ่มไม่ครบนะคะ สุ่มแพ็คไหนดีนะ เอาแบบสงกรานต์บ้างดีกว่านะคะ สุ่มแพ็ค 2,500 ชุดรวมไม่จำกัดสงกรานต์นะคะ เกลจะสุ่มประมาณ 3 แพ็คนะคะ เอาแบบเต็มที่ไปเลยนะคะ ลุ้นนักเตะสงกรานต์ 100 ถึง 107 นะคะ ก็มาลุ้นกันดีกว่า นี่ ดูสิ 107 CB มีแต่แบบ อยากได้ทั้งนั้นเลยสงกรานต์นะคะ 3,000 เพชรที่เกลสุ่มไปอ่ะ สงกรานต์นะคือเลิศมากเลยนะคะ ได้ตำแหน่งด้วย ได้ตำแหน่งมาลงด้วยนะคะ รู้สึกจะได้ 105 นะคะ แต่เป็น 3,000 เพชรนะคะ แต่อันนี้เป็น 2,500 เพชรเนาะ ก็ จะมาลองสุ่มดูนะคะ มา 1 2 3 กดเลยนะคะ แพ็คที่ 1 กดได้เลยนะคะ ไป ทีนี้แพ็คที่ 2 มาลุ้นกัน 3 แสงนะคะ แสงที่ 1 แสงที่ 2 สีขาวนะคะ ขอบขอบ เตรียมกด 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 แสงที่ 3 กด อะไรอะลุ้นลุ้นลุ้นอะไรอะอะไรอะ CAM นะคะ โอ้ 100 CAM นะคะ แต่ขายไม่ได้ เดี๋ยวเราไปแลกชิ้นส่วนได้ ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็คที่ 2 กันนะคะ นับ 1 นับ 2 นับ 3 กด โอเค แพ็คแรกกดได้เลย ชิวๆนะคะ มา ต่อนะคะ แสงที่ 1 เอา 5 แสงนะคะ แสงที่ 2 แสงที่ 3 สีขาวนะคะ แสงที่ 4 เตรียมกดนะคะ เตรียมกด เตรียมกด แสงที่ 5 กดเลย ครบนะคะ ไปลุ้นจะได้ 100 อีกหรือเปล่าเนี่ย CB นะคะ ตำแหน่ง CB ได้100 CB นะคะ โอ้ my god ซ้ำกันนะคะ อีกแล้วนะคะ 100 แล้วก็100นะคะ แต่ไม่เป็นไรเราไปแลกชิ้นส่วนได้ ชิลชิลค่ะ มา ต่อไปแพ็คที่3นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ 1 2 3 กดเลยแล้วกันนะคะ แสงที่1เอา7แสงนะคะ แสงที่2สีขาวนะคะ แสงที่3สีขาวนะคะ แสงที่ 4
แสงที่สี่ขอบสีขาว
แสงที่5แสงที่6สีขาวนะคะ เตรียมกดนะคะ แสงที่7กด อ้าว นี่มันแพ็คที่1นี่นะ <laughs> เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ 7แสงใหม่นะคะ เอาแบบอย่างดีเลย เอาแสงที่1ผ่านไปแล้วมั้งเมื่อกี้ ไปต่อนะคะ แสงที่2แสงที่3นะคะ แสงที่4แสงที่5นะคะ แสงที่6นะคะ เตรียมกดนะคะ แสงที่7กดเลย LW ไม่ใช่ CB นะคะ LW 100นะคะ โอ้103แพ็คเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรเกลก็เอาไปแลกชิ้นส่วนอย่างที่เกลบอกเนาะ ไปแลกกิจการ เอ้ยไม่ใช่ ไปแลกกิจกรรมสงกรานต์ชุ่มฉ่ำนะคะ <laughs> กิจการ ไปต่อไปต่อนะคะ
ต่อไปต่อไปต่อค่ะ
100นะคะ ได้ทั้งหมด3นักเตะ แลกเลย แลกเลย แลกเลยนะคะ เรียบร้อย 20 ชิ้น ต่อไปเป็นชิ้นที่3นะคะ ก็จะเป็น 30 ชิ้นนักเตะนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเกลก็จะมารับกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวมารับเสื้อสงกรานต์ก่อน
อุ้ยมีเสื้อด้วยเหรอ
ใช่ มีชุดสงกรานต์
เปลี่ยนเสื้อเลย
นี่ไง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลย แล้วก็มารับตั๋วสงกรานต์ แล้วก็อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ เล่นกับ head to head นะคะ เล่นกับคน head to head จะผ่านหรือเปล่านะ จะรอดไหมนี่ อ๋อ แต่เขาบุก103กองกลาง103อาจจะไหวอยู่นะ คิดว่าไม่แน่
ชรุย
OVR 109 เกล109เขาเท่าไหร่นะ
เขาทุรูนู
105อะ ล้นล้นล้น เขาเตะไวจัง โอ้โห เขาส่งบอลอย่างไวอะ แล้วเราจะรอดไหมอะ เขาส่งบอลไวจัง เฮ้ยแต่จริงๆเหมือนเขาส่งบอลแบบไวมาก อ๋อ พี่ชไมเคิลเรารับได้อยู่นะ เลิศ อ๋อ พี่ชไมเคิลรับได้อยู่นะ โอ้ เลิศ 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 พี่ชไมเคิลรับได้สองครั้งแหละ ตอนนี้เหมือนจะยากนะ เพราะว่าเขาแบบ อ๋อ เคลียร์ทิ้งไปเลยนะคะ จบไปนะคะ ไปให้ไกลที่สุดนะคะ เกือบไปเลยเมื่อกี้ เกือบเลย เกือบเลย โอ้ย งานยากละ เจองานยากละ งานยากเลยนะเนี่ย เขาเล่นดีมากเลยอะ ถือว่าเขาเล่นเก่งมากเลยนะเนี่ย Head to head เลยล่ะ สุดๆ แล้วเราจอยเจอแบบโหดมากเลย เขาเล่นดีอะ OVR เขาน้อยจริงแต่เขาเล่นดีอะ FC
เล่นดี
โหแกนเขาเล่นดีมากเลยอะ ทำไงดีล่ะเนี่ย เครียดเลย เครียดเลย ถ้าไม่ได้พี่ชมัยเคิลนี่เข้าไปนานแล้วเนี่ย โอ้ย เกือบนะคะ เกือบไป เกือบไป อืม อ้าว อย่างน้อยพี่ชมัยเคิลก็รับได้นะคะ อ้าว ก็ไม่ชนะอะไรเลย เสมอ
สามมือ
เฮ้ย ยากมาก
ให้
head to head นะคะ
เฮทู
เฮ้ย
เฮ
เสมอ อ้าว สรุปผ่านเหรอ เขาให้เหรอ เขาให้เหรอ รางวัลที่แน่นอน อ๋อ คือเราก็ได้ไอ้นั่นมา ครึ่งหลัง อ๋อ เมื่อกี้เรา head to head ก็คือเราแบบยาก ประมาณนั้นละมั้ง เข้าใจแล้ว ในระบบถ้า head to head อะระบบยากมากๆ นี่คือจะได้30เหรอ อ๋อ ถ้าแพ้เราได้ ไม่ใช่แพ้สิ แบ่งครึ่ง ดอกจะแบ่งครึ่งเหลือคนละ15 15 แน่ๆเลย เกี่ยวคิดว่านะ น่าจะใช่นะคะ ดอกไม้อะ ดอกไม้เนี่ย เนาะ เดี๋ยวเกียวไปเปลี่ยนชุดสงกรานต์แล้วก็ปิดคลิปละ พอ
โอคาเร
เครียดเลยเมื่อกี้เครียด
โอเค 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 โอเคโอเค
เปลี่ยนชุดแข่งก่อนนะคะ นี่ชุดสงกรานต์นะคะ
โอเค
ตามเทศกาลนะคะ
หนูอยากเล่นสงกรานต์แล้ว
ตามเทศกาลนะคะ อ่ะ ก็
ก็
ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมมาลุ้นเพชรด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ไปนอนก่อนค่ะ
ค่ะ หนู FC แม่